สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอามูมามิเบนโตะค่ะ วันนี้นะคะ มีหมูสับ เห็ดหอม วุ้นเส้น มะระ หอม ผักชี วันนี้เราจะไปต้มจืดมะระกันค่ะ ไปกันเลย ว้าว น่ากินมาก นี่นะคะ ไม่ทะลุมาก ชิมรสนิดนึง ค่ะ เมื่อกี้เติมรสชาติไปตอนนี้รสชาติโอเคแล้วนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มมะระสีสันน่ากินมากเลย ดูนะคะ ชิ้นใหญ่อวบๆอ้วนๆ สุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เราก็ปิดไฟได้เลย นี่ค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปจัด กล่องข้าวกันนะคะ วันนี้จะใช้กล่องข้าวที่ใส่ซุปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ซุปได้ เดี๋ยวตักซุปใส่เลยนะคะ ค่ะ ทำวิธีนี้นะคะ มะระไม่ขมค่ะ เมื่อกี้ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องข้าวกับ ต้มมะระจานโปรด ก็สามารถทำทิ้งไว้ตอนกลางคืนได้เลยนะคะ เพราะว่าใช้เวลานานค่ะ อันนี้ก็จะใส่แบบนี้แล้วก็ปิดนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พร้อมกับต้มมะระนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวจะไปซดน้ำร้อนๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ